อ่ะขอเราชมนัดชี้ชะตาหน่อยเถิด
ครับผม
นี่เรามาได้ตลอดเลยนะโฆษณา
ใช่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 แต่ใครอยากมีบัตรเครดิตนะสามสิบเอ็ดธันวานะรีบนะอีก
ยังยังมีเวลาอีกเดือนกว่า
อ่ามีมีเวลาแต่ว่าเดี๋ยว
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือน
โอ้ย
ออมสินของเราทีเด็ด
สุดยอด
ทำไมต้องกระซิบด้วยวะเนี่ย
บอกให้โลกรู้ไปเลยเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีๆนะเราควรต้องต้องมี
อืม ครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่ดีนะก็ไปสมัครกันได้
ใช่ ครับผม อ่ะมาดูกันต่อครับสำหรับ การแข่งขันในเกมตัดสินเกมที่สามระหว่างทางด้านของ Jxmkt กับ STC เนยครับ
ครับผม เจ เอ็กซ์ เนี่ยทางซ้ายเนยของจอท่านผู้ชมเลยนะ
ครับผม
ส่วนคุณเนยเนี่ยทางขวานะครับผมที่จับผมอยู่ฮะ
ใช่แล้ว อ่าโอ้ยละเอียดเหลือเกิน
ส่วนตรงกลางเป็นกรรมการนะครับผม
ครับ
กรรมการนี้เรา import มา
เป็นยังไง
จากประเทศไทยนะครับ
โอ้ยไกลซะด้วย
ไม่มีสาระ
<laughs> เขาเขาจะมาไหมครับคนนี้
น่าจะมา
<laughs>
มา แต่ผมไม่เอาไปแซวเขามากนะ
อ่าใช่
เดี๋ยวผมจะออกจากหอนี้ไม่ได้ครับ
แต่ลูกากูมาแล้วจ้า
เอ้า ลูกากูพี่ตู้ยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับจากโรเบลูลูกากู
เรียบร้อย ลู กากู
โอ้ยเนยนำอีกแล้วครับ
มาเร็วมากเลย
โอ้มาเร็วมาเร็วนี่ครับเนยมารอตั้งแต่ตีห้า
มาทำอะไรเนี่ยมาพร้อมพระกลับหลังเพนเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหนี่ครับเนยนี่เป็น คนที่ชอบยิงออกนำก่อนประจำครับสามเกมเนี่ยเขายิงก่อนหมดเลยครับมาดูว่าจังหวะที่สไลด์พลาดครับแล้วพี่ตู้ของเราครับดีดหัวเกือกลูกนี้เข้าไป
โอ้โหขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยครับพี่ตู้บอก โอ้
<laughs>
พี่ตู้นี่เอาเรื่องแฮะ
สองนาทีเองครับมีหนึ่งประตูแล้วสำหรับเกมที่สามในเกมตัดสินตรงนี้
โอ้แล้วพี่ตู้ครับคึกจัดครับจังหวะนี้ไปสไลด์แล้วจานบอกเอาเหลืองไปรับประทาน ยังเถียงอยู่ยังยัง
อาจารย์
โอ้จังหวะนี้ดูครับไปทั้งตัวแล้วหัวใจครับลูกากู
แล้วตัวก็มาเลอะเทอครับ
อ่าเอาละครับนำเร็วในเกมตัดสินแบบนี้ได้เปรียบสุดๆครับทางด้านของ เอส ที ซี เนย
ครับ
บอลอยู่ที่ เจ เอ็กซ์ ครับให้มาที่เมสซี่เมสซี่ย้อนหลังอาราบาไปเยอะเลยครับแล้วเกือบโดนฉกครับยังได้บอลอยู่ที่จาดอนซันโชซันโชไม่ผ่านครับโดนแย่งไป
ระหว่างนี้ใครที่รับชมผ่านทางด้านของ live stream อยู่นะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งหรือกด see first กันไว้เราจะได้ไม่พลาดทุกแมตช์ ของการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่
ครับ
จี เอส บี ครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่หรือในอนาคตนะ ใครเหงาคุยกับแอดมินได้แอดมินสวย
ครับ
ตรงนี้นะครับ
เอาจริงๆนะหลายคนพยายามตามหาอยู่ว่าแอดมินอ่ะเป็นใคร
โอ้โห ผมผมเจอแล้วผมเจอแล้วแค่นั้นแหละ
ผมเจอน่ารักมากน่ารักมากแอดมินของเรา
ผมการันตีได้เลยว่า
เขาคุยกับพวกคุณในแชทยังไงคุยกับคุยกับผมแบบนั้นเหมือนกัน
น่ารักเขาน่ารักมากนะครับ
น่ารักมากเพราะฉะนั้นคุยกับแอดมินเยอะ
ใช่
ๆอ่ะแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เจ เอ็กซ์ ขึ้นมาให้มาทีโบแวร์เนอร์แวร์เนอร์ไม่ผ่านครับเป็นตะครูสกัดออกไปแล้วบูโน่แฟร์นานครับจะได้สวนกลับขึ้นมาเอ็มบัปเป้ให้มาลูกากูครับมีเหลืองติดตัวอ่อนๆหนึ่งใบ ถ่ายทางขวามาครับเอ็มบัปเป้ โอ้โหดูครับดูความมั่นใจเยอะขึ้นนะ
อ่ะ
เนยนี่
กล้าเล่นละ
การต่อบอลดูอ่าดูกล้าเล่นมั่นใจมากขึ้นครับหลังจากได้เกมเมื่อสักครู่ไปครับปาเต้ครับให้มาเป็นตะคูลูกากูลูกนี้ไม่ผ่านครับแม่ติดดาบิดอาราบาครับ
แล้วคืนขึ้นหน้ามาซานโชมาที่ติโมแวนเนอร์ลากจี้คนมาครับรอเพื่อนครับบรูโน่เฟอร์นันเดสคืนมาติดแล้วครับ
ครับผม
อเล็กซานเดอร์โนครับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับลูกากูลูกากูโดนคูลิบาลีแซะออกจากเท้าจนได้ครับ อาราบ้า อาราบ้าขึ้นหน้ามาก็ยังติดครับจ่ายเสียเองอีกแล้วครับ จุดในการเชื่อมแดนหน้าแดนกลางตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ครับสำหรับทางด้านของ Jxmkt ครับ เกมนี้ยังบุกไม่ได้เลยนะ
อืม
อ่าแล้วนี่ครับปัญหาอีกหนึ่งปัญหาคือจ่ายเสียเองในแดนหลังเนี่ยนะครับ ลูกแรกเนี่ยก็ไปเสียเองนะ
ครับ
เสียเองเลยครับอ่าแล้วข้างหน้ามีพื้นที่กับอาราบ้า วิ่งยาวๆไป จะตบ จะล็อกหลบครับ ไม่ได้ด้วยครับแล้วโดนสวนกลับนี่โดนแทนเลยครับโรนัลโดหลบไปหนึ่งจ่ายเข้าด้านในมาลูกช่อคืนอาริซองไปก่อนเลยครับ เมสซี่ ไรส์ขึ้นหน้ามาติโมเวเนอร์ อาซูฟาติครับลาก แล้วจ่ายพลาดครับ ยังไม่ได้เห็นการจบสกอร์จังๆเลยครับ ของทางด้าน Jxmkt ครับ
แต่เกมนี้ทั้งคู่ก็ดูรัดกุมกันมากขึ้นครับเพราะอย่างที่บอกมีเกมสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
เราตัดสินกันเกมนี้แหละครับคู่นี้
บรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ โรนัลโดโรนัลโดมาให้ลูกากูแล้ววิ่งไม่ทันครับลูกช่อเคลียร์ทิ้งออกมา ซานโช จ่ายด้วยซ้ายแต่มันย้อนหลัง โมเวเนอร์ไปหน่อยครับ
เกมนี้ไม่เปิดแลกใส่กันเท่าที่ควรครับมันเพิ่งเริ่มครับ ลูกากูครับออกซ้ายไปเป็นทากูครับ มีแบ็กเติมขึ้นมาแล้วครับสกอตแม็กโทมิเน่ครับเกมนี้มาเล่นทางซ้ายครับสกอตแม็กโทมิเน่เอาแล้วครับแล้วหลุดริมเส้นแบบนี้อันตรายหักกลับมาแม่บอลไม่ถึงลูกากูครับ
ไปโดนคูลิบารีครับตัดบอลก่อนแต่แถวสองยังได้อยู่ครับบรูโน่เฟอร์นันเดสโอ้โหยิงแล้วมันติดติดไปหน่อยครับ บอลเบาครับเรียดพื้นไป วาเนอร์ คืนมาเมสซี่เล่นสั้นๆกับซานโชครับ จังหวะเดียวเลย โอ้โหแล้วโดนตัดบอลในกรอบเขตโทษครับยังไม่มีโอกาสได้จบสักทีครับ เจ เค พี ที
ครับผม ก็พยายามต่อไปครับเมสซี่ครับให้มาอันซูฟาติ แน่นไปหมดเลยครับด้านในแล้วแวร์เนอร์ ออกซ้ายมาลูกนี้ไม่แม่นแล้วยังเก็บได้ครับฟาติฟาติจ่ายมาลูกนี้ก็ล้ำหน้าครับตั้งจับ
เรียบร้อยครับเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เชสนี่ โยนยาวออกขวามาครับอเล็กซานเดอร์อาโน เอ้าจ่ายพลาดโดนบรูโน่ ฟาร์นันเดสตัดบอลมาสารโชมาที่ตีโบเวเนอร์ยิงลูกนี้
เฮ้ย ปั๊มปั๊มได้ไหมปั๊มไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยปาติ
ลูกแรกยิงชนเสากระเด้งออกมาหาฟาติยังซ้ำไม่เข้าอีกครับ
เสียดาย
ดวงคนนะดวงคนครับหนึ่งศูนย์อยู่ครับ
ทั้งคู่ยังมีความสุขนะ
เออ
ลุ้นไปด้วยนะแล้วก็หัวเราะไปด้วยเนี่ยเนี่ย กีฬาครับอย่างนี้อย่างนี้สนุก
ครับผม
แต่เป็นคุณเล่กับผมไม่ไม่มองหน้าคุณหรอกคุณเมฆ
<laughs> ยังไม่ทันแข่งไงจะต่อยกันแล้ว
ไม่ดีนะอย่าทำอย่าทำตามนะเขาเป็นเพื่อนๆกัน
<laughs> ไม่ดีไม่ดี อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีครับ
อ่าแล้วครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเนยครับคีลิอันเอ็มบัปเป้ม้วนสวยครับลูกนี้โอ้โหม้วนนี่ถ้าเป็นผมนี่เป็นลอนแล้วฮะตอนนี้เอ็มบัปเป้ควบไปแล้วเปิดโค้งๆมาลูกนี้เข้าฮอตโอ้โหไม่เข้า
โอ้ ย โรนัลโดพุ่งมาแล้วครับ โอ้แต่ดูช็อตช็อตตรงนี้ครับฝืนได้เยอะมากแล้วก็มีความเร็วสุดๆเลยครับเอ็มบัปเป้
โอ้ถ้าเข้านี่อย่างงามเลยนะต้องไม่ต้องชมใครฮะชมเอ็มบัปเป้ครับ
คนเดียวเท่านั้นครับ
ครับผม
คนเดียวที่คิดถึงครับตรงนี้
ต้องร้องไหม
ไม่ต้องร้องครับพอแล้วครับ
ร้องได้นะ
<laughs> มันเก่าไปครับ
ครับผม
บรูโน่ เฟอร์นันเดสกับซานโช เล่นสั้นๆกันครับทีโมเวเนอร์มีโอกาสจะแหมจะพยายามฝืนให้มันเข้าซ้ายเข้าขวาครับแต่มันไม่เข้าที่ไหนเลยครับไปเข้าเท้า เพื่อนทีมตรงข้ามครับ เมสซี่เอาทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับในช่วงครึ่งแรกครับ โอกาสบุกสุดท้ายของ เจ เอ็กซ์ เอ็ม เค ที ซันโชซันโชยิงเองเลยครับแล้วก็เข้ามือเชสนี่ไป จ่ายบอลน่าจะเป่าหมดเวลาพอดีครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ
จากทางด้านของ เอส ที ซี เนย ถ้าจบสกอร์นี้จะเป็น เอส ที ซี เนยที่ผ่านเข้าสู่รอบ grand final ไปรอ ผู้ชนะระหว่างคู่ต่อไปกัน
ครับผม
นะฮะคุณว่าเป็นไงมีกี่ลูก
ครึ่งหลังนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
ผมว่าสองลูกอะ
ไม่มีแล้ว
เมื่อกี้ผมทายแม่นนะสามลูกรอบนี้ผมสองลูก
ไม่ไม่มีแล้วที่ผมจะทายอ่ะผมผมเลิกแล้ว
<laughs> มีมีมีผมว่าสองลูกนะเออผมทายไว้ผมทายไว้ผมว่า
อืม ว่าว่าตามว่าตามคุณอ่ะ
อาจจะมีเสมอก่อนหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีใครสักคนที่พลิกกลับมาเป็นชนะสองหนึ่ง
นี่คุณมาจากโลกอนาคตปะเนี่ย
อ่าผมรู้ผมรู้ผมเดาไว้ก่อนเลย
ครับผม ต้องแชทนะถ้าใครดูอยู่นะ
นอตตาดาเมกอืม
จัดการสักทีนะถ้าคุณเมฆทายไม่แม่นเนี่ย
ครับ อ่า
โถมได้เลยนะ
คือผมนอตตาดาเมกอยู่แล้วมาพร้อมกับฟันธงคล้ายๆกับพี่วิอ่าพี่วิทย์อะ
ชีวิตไหน
วิทย์วิวิเคราะห์ว่าจริงจังไงเออคุณลืมได้ไงเนี่ย
อ๋ออุ๊ยลืมเขาได้ไงเนี่ย
คุณลืมเหรอ คุณลืมคุณวิทย์เหรอเนี่ย
เดี๋ยวคุณก็ไปฟ้องเขาอีก
โอ้คุณโดนแน่นอนคุณลืมคุณวิทย์ได้ยังไง
ไม่ค่อยได้มาเลยลืมนะคุณวิทย์อะ
อื มติดงานติดงานเลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้
ครับผม อ่ะครึ่งเวลาหลังครับมาดูครับ ใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับเนยตอนนี้ได้เปรียบอยู่หนึ่งประตูครับแล้วบอลมาที่คริสเตียโนโรนัลโดหากมาลูกนี้ไม่ผ่านครับติดบราเฟวารานครับ คูลีบาลี่จ่ายช้าเกือบโดนแย่งครับ ดีครับบอลยังได้บุกอยู่แล้วพลาดหรือเปล่าไม่พลาดเบิ้ลมาโรนัลโด เนี่ยเหมือนไปเร่งจังหวะทำให้
เร่งจังหวะเองครับแล้วมันจ่ายไม่แม่นครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโดนสวนตูมเดียวเหมือนกันอาไรส์ยังขวางบอลไว้ได้ครับโรนัลโดโรนัลโดมาที่ซานโช อืมมันจะรีบจ่ายเกินไปหรือเปล่าตรงนี้แล้วลูกากูตัวใหญ่ๆ <laughs> มากับวาลานครับ
ตัวใหญ่ๆจะไว้ใจได้กานะบอกเลยนะครับผมเอาละครับขึ้นมาโรนัลโดซานโชแซงแซงแล้วครับซานโชแซงแซงไปสองเปิดเข้ามาแล้วชาร์จไม่ได้โอ้โห
อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ
ช่วยชีวิตเอาไว้ได้หวุดหวิดเลยครับเมื่อสู้ด้วยแซงไปสองนะ
ขี่ม้าขาวมาสกัดออกไปเลยครับเมื่อสักครู่
ครับผมเอาแล้วจังหวะนี้เอาจ่ายช้าจ่ายช้าโอ้เกือบโดนฉกครับรูเบนดีแอสเคลียร์ออกมาก่อนแล้วเคลียร์ดีด้วยครับโอ้โหให้มาโรโดดีดไฟก้อยมากูกากูลูกากูยังไงเบียดหนีวารานลูกากูเข้าฟายิงปัดได้โอ้โหเกือบไปครับ
โอ้วารานไปพลาดครับแล้วไปโดนฉกมาอีกหนึ่งจังหวะซัดด้วยซ้ายแต่มันติดผู้รักษาประตูไป
โอ้ฉกขนาดนี้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจไปนานแล้วนะ
โอ้โหนั่นมันงูเห่าครับ
ครับผม เล่นอะไรเนี่ย
ไอ้โอ้โห
โอ้โห
จ่ายกันอย่างนี้ครับเสียวแวบทั้งคู่ครับ
ครับผม อ่ะขึ้นมาอีกครั้งครับเนยให้มาลูกากูลูกูออกซ้ายไปครับคริสเตียโนโรนัลโดเล่นกันสองคนโรนัลโดลูกากูแล้วเบิร์ดโอ้โห
เกือบ
มันสูงกว่านี้
เกือบจะผ่านอ้าวแล้วสวนคืนมากมาเน่กับโรนัลโดออกขวามาที่ซันโชแล้ววิ่งแซงแม็กเทอร์มิเนมาแล้ววิ่งมาวิ่งควบเป็นชนไปหนึ่งทีแล้วติดลูเบนดิอาสครับโอ้โห
ชน ยิง วิ่งเร็วแฮะซานโช
ใช่
มิน่าแมนยูอยากจะได้นักได้หนา
โอ้โห อยากได้ทุกคนนะตอนนี้ครับ
ไม่ได้สักคน
มาช่วยแก้ปัญหาทีมดีครับ
อ่ะแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เจ เอ็กซ์ ครับให้มาที่เมสซี่ เมสซี่ของบอลอยู่กลางดีเข้ามาครับซานโชซานโชไขว้มาแล้วบูโน่ไม่ถึงครับเขี่ยวไปแล้วตอนนี้เกมเปิดสุดๆครับแลกกันแล้วครับตอนนี้ เจ เอ็กซ์ ถ้าโดนสวนก็มีสิทธิ์แก่นแตกเหมือนกันนะครับตอนนี้ขึ้นมาซานโชคือกำลังมาที่ดาบิดอาราบาอาราบาจ่ายไม่ดีจะโดนสวนกลับแล้วครับพาเตออกทางขวาไปบูโน่แฟร์นันดวลกันสามต่อสามครับสองต่อสองเอ็มบัปเป้จ่ายมาลูกนี้สั้นเกินไปครับมาติดดีแคนไลท์ครับ
จังหวะข้างหน้านี่แหละครับถ้าใครปฏิปต่อจังหวะเข้าเกมรุกได้ก่อนนี่คือจบแน่ครับเกมต่อไป ลูกต่อไปตรงนี้ครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ฉีกหนีออกมาเอาละมาระวังโรนัลโดฉกเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับ ในช่วงท้ายครึ่งหลังครับเป็น เอส ที ซี เนยที่มีโอกาสได้บุกมากพอสมควรเลยครับ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับโรนัลโดแทงมาซาดิโอมาเน่มาเน่ขืนขืนไม่ผ่านครับเพื่อนร่วมทีมอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ แล้วเหลืออีกสิบห้าทีในเกมเท่านั้นครับอาแล้วครับจบแบบนี้เนยเข้าชิงทันทีครับ เอ็มบัปเป้อ้าวแล้วโอ้ยชอ ผมเมื่อสักครู่เหมือนเหมือนถลำไปแล้วครับแต่ยังได้ แล้วจานบอกล้ำหน้า
ลูกชอเกือบจะเป็นปัญหาให้กับทีมเหมือนกันครับดูครับแผงหลังเนี่ยขึ้นไปทั้งสามคนเลยนะครับ แล้วห้อยลูกชอไว้คนเดียวครับ
เนี่ยผมบอกแล้วว่าครึ่งหลังไม่มีสกอร์แล้ว
นั่นน่ะสิ ต้องดูต้องดูต้องดูเอ้ยไม่แน่แต่ผมว่ามันอาจจะมี
ผมแม่น ผมมาของ ของจริงผมมาของจริง
ผมอาจจะมีจะมีสองต้องมีสองลูกนะ
อืม
ต้องมีต้องมีครับ
อ่ะมาครับเวลาเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีครับ จบแบบนี้เนยรอเข้าชิงแล้วนะครับ
ครับผม มีการพอสแท็กติกหน่อยนะ
ครับผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์
ครับ
ออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้คุณกดไลค์กดแชร์ฟรีๆแน่นอน
ใช่ครับ
ของรางวัลก็รอติดตามจากแอดมินได้
ครับผม แล้วตอนนี้จ่ายเสียเองอันซูฟติมาเลยครับโอ้โห
อ้าวเฮ้ย โอ้
จ่ายเสียเองหน้าประตูอีกแล้วครับ
บร เฮ้ย
เป็นไงบอกว่ามาก็คือมาไงผมบอกแล้ว ตามสั่งไหม
ครับ ขิงอีกแล้ว คุณนี่ขิงแก่แล้วคุณเมฆ
<laughs> ครับผม
โอ้ดูจังหวะนี้จ่ายพลาดครับอันซูฟาติหลุดเดี่ยวแต่หลบไปแล้วยิงง่ายๆเลยครับโอ้พลาดเองครับ โอ้โหดูครับแจกโชคกันอีกแล้วครับ
แล้วมาพลาดตอนไหนไม่พลาดครับพลาดท้ายเกมด้วยครับ
โอ้แบบนี้ฝังเลยหรือเปล่าครับ
ยังมีเวลาอีกนิดหนึ่งประมาณสิบกว่านาทีครับ
โอ้โหนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับอ่าแล้วครับแบบนี้ตกที่นั่งลำบากแล้วครับ เจ เอ็ม เค ที ครับต้องกลับมาให้ไวแล้วโรนัลโดยิงโอ้โหแล้วเลี้ยงไม่ได้อีกนะเนี่ย
ลูกเตะมุมอีกหนึ่งครั้งครับแต่มาตอนนี้มัน สองศูนย์ ต้องไล่สองลูกเลยครับ
โอ้โหแล้วดูยิง
โอ้ยิงดีนะแต่ปัดดีกว่าครับ
ปัดได้ใช่ ถูกต้องครับแล้วเป็นลูกเตะมุมครับ เจ เอ็ม เค ที ครับ จะได้ ลูกเตะมุมครับเปิดเข้าไปครับบูโน่แฟร์นานเปิดมาโรโน่โขกไม่ถึงมงสกัดออกไปแถวสองก็เป็นของซาดิโอมาเน่มาเน่ให้มาอาราบ้าอาราบ้าโดนชนแล้วเสียบอลไปครับเอ็มบัปเป้ สวนกลับมาครับเจ้าเฟลิกครับเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาใหม่ครับไอ้สุดยอดหนูดาวรุ่งชาวโปรตุเกสดวลกันกับลูกชอแต่ไวกว่าเจ้าเฟลิกเพิ่งลงมาเฟลิกหักกลับมาแล้วบอลมันเลยมาถึงแล้วยิงลูกนี้ไม่เข้า เจ้าเฟลิกนี่ทำให้เห็นเลยครับว่า ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเป็นไงฮะเร็วเหลือเกิน
ลากตั้งแต่กลางสนามครับ
โอ้โห
ลากมาไกลครับ
ไวเหลือเกิน อ่ะตั้งเตะขึ้นมาครับ เอส ที ซี เนยอ่ะทางด้านของ เจ เอ็ม เอ็กซ์ เค ที นะ ต้องต้องหาประตูหรือว่าเอาบอลกลับมาให้ไวแล้วครับแบบนี้แล้วยังโดนบุกอย่างต่อเนื่องครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้ทุบออกไปครับอลิสัน โอ้โหแล้วโดนบุกอย่างต่อเนื่องแล้วครับท้ายเกมเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าครับแต่ทำออกไปเองครับ
อ้าวเตะออกไปเองนะ
โอ้ดูครับเอ็มบัปเป้เข็นเต็มๆเลยครับแม่อลิสันทุบออกไปได้ครับ
ตรงนี้ นี่ถ้าเข้าอีกลูกนี้ฝังไปแล้วนะครับ
ครับผม กบหน้าดินไปแล้วด้วยนะดู
<laughs>
ก็เทปูนทับเลยนะฮะ
เอาละครับเริ่มมีการ ดึงเวลากันบ้างนะเล่นสั้นๆครับแต่ว่าไปโดน
โอ้โห
อสุฟาติครับดึงมาอีกแล้วตรงนี้ดีดเองโอ้โห
โอ้โห นี่ไม่จ่ายอะเล่นโชว์แล้วนี่
กะโชว์แล้วครับ
โอ้โหอาแล้วครับสวนกลับขึ้นมาครับเจเคพีทีครับให้มามาเน่บูโน่แฟร์นันโรนัลโดมารับบอลตรงกลางถ่ายทางขวาครับที่เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่มองข้างในครับโรนัลโดยกมือลูกนี้จ่ายย้อนหลังไปเองครับแบบนี้น่าจะจบครับเหลืออีกแค่นาทีเดียว
แล้วมาอีกครั้งหนึ่งครับจบไม่เป็นไรแต่ขอบุกต่อเนื่องครับ ยังได้บุกอีกหนึ่งโอกาสครับคริสเตียโนโรนัลโดมาที่มาเน่ครับ มาเน่ตัดเข้าในมาโรนัลโดยิงไม่เข้าอีกครับโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับตรงนี้ครับ
เอา โอ้ โหลูกนี้จ่อๆแล้วครับเป็นโอกาสที่งามที่สุดในเกมแล้วครับของ เจ เอ็ม เค ที ครับลูกนี้ยิงก็โดนปฏิเสธครับ
ปฏิเสธหัวใจอย่างไรตรงนี้
เมื่อรักเธออะไรนะไม่อาจจะถอนตัว
โอ้ มั่วไปเรื่อย
ใช่ อ่าแล้วจังหวะนี้เตะมุมเปิดมาครับโรดิเกอร์ตกทิ้งออกไปดีแคนไลท์ครับพ่อหนุ่มหม้อหุงข้าวของเราครับหิวข้าวเลยครับชื่อไรนะครับออกไปทางซ้ายครับบูโน่แฟร์นันบูโน่ล็อกหนึ่งทีไม่ผ่านครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเก็บไว้ได้แล้วเรียบร้อย
จบไปครับเป็นทางด้านของ เอส ที ซี เนยครับเอาชนะ เจ เอ็กซ์ เอ็ม เค ที ไปได้สองต่อหนึ่งเกมครับโดนออกนำไปก่อนด้วยหนึ่งเกมนะพลิกกลับมาสองเกมรวดแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ grand final ไปได้ครับ
ครับผมเราสองคนก็ขอปรบมือให้ทั้งสองคนเลยนะโอ้เล่นเล่นได้ดี
สนุกจริงครับสนุกจริงๆครับ
สนุกมากสนุกมากครับแล้วขอแสดงความยินดีกับ เอส ที ซี เนยด้วยผ่านเข้าสู่
ครับผม
รอบชิงชนะเลิศไปแล้วเป็นคนแรก อ่ะ
อ่ะไปดูไฮไลท์กันครับลูกแรกครับลูกากูนี่ลักไก่มาตั้งแต่ช่วงสองนาทีแรกครับ
ครับ
ดีดด้วยซ้ายเข้าไปก่อนเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดูครับ จ่ายมาแล้วหลุดมาเฉยๆอย่างนั้นเลยครับเคลียร์พลาดครับสไลด์พลาดครับ จิ้มเข้าไป นำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วนี่ลูกที่ลูกากูโดนใบเหลืองนะในช่วงต้นเกมนะครับ จ่ายขึ้นหน้ามาเรื่อยๆ อาซูฟาติครับ ลากมายิงในช่วงท้ายครึ่งหลังครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดด้วยการส่งผิดพลาดของอลิซองเบเกอร์นะ ช็อตที่มีโอกาสเหมือนจะได้ลูก ประตูเพิ่มเติมกับเอ็มบัปเป้ยิงไปติดเซฟอาริซงครับ
เนี่ยแล้วนี่เป็นจังหวะท้ายเกมสุดๆแล้วครับโรนัลโดแลบมายิงลูกนี้ก็ยังไม่ได้นะ
ไม่ได้มีทั้งดวงแล้วก็ทางด้านของข้อผิดพลาดของตัวเองในแนวรับครับ
ครับผม
ทำให้ทางด้านของ เอส ที ซี เลยนี่ผ่านเข้ารอบสู่ต่อไปได้นะ
ครับผมไปรอชิงละไปรอชิงเงินแสนกัน แชมป์นี่ บวกเข้าไปอีกสองแสน
ครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้เนยเป็นเศรษฐีใหม่ย่อมๆนะ
ต้องถามแล้ว
ไปตีซีไว้ก่อน
ไปตีไป